จากสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยและกัมพูชา มีความขัดแย้งในเรื่องของดินแดนการเจรจา ล้มเหลวนำมา ซึ่งเหตุประทะตามแนวชายแดนจน ยู เอ็น ต้องเรียกประชุมชาติสมาชิกจึงได้มีคำกล่าวและมุมมองของแต่ละประเทศที่ประณามกัมพูชา เนื่องด้วยเรื่องการโจมตีพลเรือนทางฝั่งไทย มาดูกันค่ะว่าแต่ละชาติเขาจะมีคำกล่าวต่อการกระทำของกัมพูชาไว้ว่าอย่างไร เริ่มจากประเทศบราซิลกล่าวว่า ถ้าคุณยิงใส่พลเรือนแล้วโกหก ยู เอ็น นั่นคือการถ่มน้ำลายใส่ความเป็นมนุษย์ ชาติต่อมาที่ได้กล่าวคือเลบานอน กล่าวไว้ว่าไม่ต้องมีศาสนาใดๆมาสอนก็รู้ว่าเด็กห้าขวบไม่ใช่เป้าหมายของปืนใหญ่ อีกชาติที่กล่าวไว้ได้อย่างจับใจนั่นคือชาติเยอรมัน ได้กล่าวเอาไว้ว่า การปกป้องอธิปไตยเป็นสิทธิ์ของทุกประเทศ แต่การยิงใส่แล้วร้องขอความเห็นใจจาก ยู เอ็น มันคือบทละครราคาถูกที่โลกไม่ดูอีกแล้ว อีกหนึ่งชาติซึ่งเป็นชาติในอาเซียนคือ พม่ากล่าวสั้นๆ แต่ได้ใจความเขมรไม่ใช่แค่ปัญหาของไทย แต่เป็นภัยของทั้งอาเซียน ชาติต่อมาคือญี่ปุ่น กล่าวไว้ว่า ตกใจมากกับการที่กัมพูชากล้าละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างโจ่งแจ้ง และเกาหลีใต้ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ประเทศที่เคยเป็นบ้านของแก๊งคอลผิดกฎหมาย ไม่ควรได้รับพื้นที่บนเวทีโลกอีกต่อไป แม้กระทั่งฝรั่งเศส ซึ่งเคยเป็นเจ้าอาณานิคมของเขมร หรือเรียกอีกอย่างว่า ลูกพี่เก่าของเขมร ยังได้ออกถ้อยคำประณามอดีตลูกน้องว่า ถ้ายิงโรงพยาบาลแล้วคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกนั่นไม่ใช่ทัศนคติของรัฐอธิปไตย แต่เป็นพฤติกรรมของอาชญากรข้ามชาติ อินเดียก็ได้กล่าวไว้ว่า กัมพูชาไม่ได้ละเมิดเพียงแต่พรมแดน แต่ยังละเมิดศีลธรรมของมนุษย์ด้วยการยิงเข้าไปในจุดที่ไม่มีโอกาสให้ตอบโต้เลย และอีกชาติมหาอำนาจใหญ่ยักษ์ของโลกคือสหรัฐอเมริกาก็ได้กล่าวปิดท้ายว่า กัมพูชาต้องเรียนรู้ว่าในยุคนี้ไม่ใช่แค่ยิงแล้วหนี เพราะยุคนี้กล้องดาวเทียมอินเทอร์เน็ตมันเร็วกว่า อาร์ พี จี เยอะ ถึงแม้แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะโทรมาเจรจาให้หยุดยิงทั้งสองฝ่ายแล้วแต่ผู้นำเขมรเหมือนไม่แยแส สักนิดในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เขมรยังมีการโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่เข้ามาทางอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์แต่อย่างไรก็ตามทหารกล้าแห่งกองทัพไทยมิได้ให้ใครมาย่ำยีอธิปไตยของประเทศได้ง่ายๆแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่